สวัสดีครับอยู่กับผมครัวบ่าวหนุ่มนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่กระท่อมนะครับ วันนี้ก็มาสร้างกระท่อมอีกวันนึงครับ อยากให้มันเสร็จครับแต่มันก็ยังไม่เสร็จสักทีนะครับก็มาทำก็หลายวันละ ตัวนี้ก็ ล้อมอะไรหมดแล้วปูพื้นหมดแล้วก็เหลือประตูแล้วก็ฝาหน้านะครับ ส่วนนี้นะครับ ก็ ไม้ไผ่หมดครับ พรุ่งนี้ผมก็ต้องไปเอาไม้ไผ่อีกครับ อยากให้เสร็จครับ ประมาณนี้ครับ เหลือแต่ข้างหน้าเนี่ยครับเหลือแต่ประตูแล้วก็ ข้างหน้าเนี่ยครับ อีกเมตรกว่าๆครับ ข้างในก็ ปูพื้นหมดแล้วครับ ข้างๆก็ เรียบร้อยครับ นะครับ ปูฟากอย่างนี้ก็อากาศเย็นครับ เกิดว่าเรานอนตรงนี้ก็สบายครับ ผมกะว่าจะนอนจุดนี้นะครับ นะครับ ตรงส่วนนี้ผมก็จะ เอาฟากมาล้อมนะครับ เอาฟากมาติดตรงนี้ครับ ประตูก็ลงตรงนี้ครับ ฝนก็ตกทั้งวันนะครับโปรยไปโปรยไปนะครับมัน ก็ตกไม่เยอะครับ มันคล้ายๆกับเป็นฝน เรื่อยๆครับมันแบบไหนครับแบบ ตกเม็ดเล็กครับ ไม่ได้เป็นพายุหนักนะครับ โปรยไปโปรยไปทั้งวันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเราลงมาตรงนี้นะครับ เรานั่งตรงนี้นะครับ ทำกับข้าวหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ วันนี้ผมก็ได้เตรียม นะครับ นี่เป็น หนังควายนะครับผมกะว่าจะมาจีนะครับ ตอนเย็นเนี่ยครับ นะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศข้างๆนะครับ นะครับฝนก็ โปรยไปอย่างเงี้ยครับทั้งวันเลยครับ แดดก็ไม่มีนะครับ ถ้าทางบ้านผมก็เรียกว่าฝนสึงนะครับ ฝนสึงก็คือฝน อย่างเงี้ยครับตกเยอะก็ไม่เยอะน้อยก็ไม่น้อยนะครับตกเรื่อยๆทั้งวันเลยครับ ดูหญ้าก็รกเลยนะครับผมยังตัดยังไม่เสร็จครับ เดี๋ยวกระท่อมเสร็จผมก็จะ ลุยงานนะครับ ปลูกผักนะครับตัดหญ้าปลูกผักนะครับ เดี๋ยวผมจะก่อกองไฟตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไป จี่หนังควายด้วยกันครับ นี่เป็นหนังควายนะครับ นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจี่ไฟแล้วครับ ก็จี่หนังควายอย่างนี้ได้บรรยากาศครับ ก็ฝนก็โปรยปรายอย่างนี้นะครับ ก็บรรยากาศยามเย็นครับ ครับ เราเผาเลยนะครับ จี่คือเผาเลยครับ เผาแล้วก็ทุบๆนะครับ นี่แหละครับ <laughs> กลิ่นหอมมากครับ เป็นกลิ่นของ เป็นขนนะครับ ขนโดนไฟไหม้นะครับ กลิ่นมันก็สุดยอด อุ้ย ร่วง ไม่เป็นไรครับ เผาเลยครับ เผาต่อครับ ครับ ทำการทุบไปด้วยครับ นะครับ ทุบเสร็จกระเทาะดำๆออกนะครับ ไม่ใช่จะกินง่ายๆนะครับ เหนียวนะ ควันไฟ ว้าว กระเด็นเลย ไม่ได้เอาคีมมาครับ ก็เลยใช้ไม้ไผ่หนีบเอา ถ้าคีมมาง่ายกว่านี้ครับ นะ เผาจนดำอย่างนี้เลยนะครับ ครับเอาจนดำอย่างนี้เลยครับ แล้วก็ ทุบนะครับ ครับดำๆก็หลุดไปนะครับ ครับแล้วก็ครับ ครับก็จะ สีเหลืองๆนี่นะครับ น่ากินนะครับ นะครับ กินนะครับ กรอบ กรุบกรุบ งุบงุบ ไม่เหนียวละ หนึบหนึบนะครับอร่อย ยอดเลย กับบรรยากาศยามเย็นนะครับ ครับ หอม กลิ่นหอมนะครับนุ่ม นะครับ ต้องกินตอนอุ่นร้อนนะครับ ถ้าเกิดว่าปล่อยให้มันเย็นมันจะเหนียว เหนียวจะแข็งนะครับ โอ้ควันไฟ เดี๋ยวขออนุญาตเติมหมดเช้าหน่อยครับ <laughs> เพิ่มบรรยากาศนะครับ ครับ เดี๋ยวผมกินหนังควายจี่เสร็จพอก็จะกลับบ้านแล้วครับเพราะว่าตอนนี้ก็อากาศเย็นแล้ว ตอนนี้ก็5 โมงกว่าครับ ใกล้ๆจะ6 โมงแล้วครับ แต่แสงแดดเริ่มออกแล้วครับใกล้6 โมงก็แปลกเหมือนกันครับ จากครึ้มทั้งวันเลยนะครับ ก็ ตอนเย็นเนี่ยก็เนี่ยครับ เริ่มเห็นแสง นะครับ สองหน้าผมเนี่ย แค่นี้ครับวันนี้ทั้งวันมีแค่นี้ ตอนเย็นนะครับ ก็แสงนี่ก็รับขอบฟ้าแล้วครับ เดี๋ยวกินนะครับ หนังควายนะครับ นะฮะถ้าปล่อยให้มันเย็นนะครับมันจะแข็งนะ จะแข็งนะมันเย็นแล้วนะเนี่ย เราต้องกินตอนร้อนๆอุ่นร้อนๆออกไฟครับกินเลยจะนุ่ม ที่เริ่มแข็งละ ก็อร่อยอยู่ครับ นะครับ เผาให้ดำนี่เลยครับนะ กระทุบ เนี่ยอร่อย ก็คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ